กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อพอๆกับเช่นเก่าเช่นเคยกับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สองน้องเดือน กินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง
เห็นอยู่เหรอคือมืดมืด
เห็น มีเมนู ขัวแมงซอนขัวตั๊กแตนเงียงให้เบิ่งดูแม่ขัวตั๊กแตนแม่ ขัวตั๊กแตน
หยาบเป็นหยาบเลยขอตักแตน
อ้าวน้องดาปิ้งไก่คนเดียวเลย
เปื้อนลูกเปื้อนเสื้อลูกเบิ้งบอกเอากระดูกให้เบิ้ง
แล้วก็มีแจ่วผักหอมพี่น้องแจ่วพริกเผ็ดเนาะ แจ่วพริกดิบใส่ผักหอม
นี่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  โอ๊ย
นั่งนี่แล้ว
เอากระดูกให้ก็บ่เอา
กับสบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าแซ่บๆนำกัน แมงซ่อนกับอัน น้องอ้ายเอามาให้พี่น้อง
ตักแตนก็หยาบเนาะ
นับ
อ่ะ
อยาก
มันเดือนเราไปเล่นนะพี่น้องไปเด็ก ในห้องเล่นมาเมื่อคืน
ไปบุญในของลิ้น น้องกับ กินไปกินมารับค่าบาแม่ ลูกที่ ถามน้องเดือนเหมือนมวยอันม่วนหรือเมื่อยวะ ม่วนค่ะ แรงไปอยู่กับไปอีกว่ะค่ะ
ตะป่วนได้สักม่วนอยู่บ่
แบบทำอิฐนั่งจะตักแม่ถ้าอย่างเล็กก็นั่ง จังหน่อยเพราะว่า คอยลูก ยืนยกในตักแม่ ยกไปยกมาแหลนนั่นหนึ่ง แหลนไปแหลนมาที่เลิกๆเลยจับกับบอยู่มันจะแหลนกับแหลน
เป็นบุญวัดเนาะ
เอาลูกเอา
อยู่หน้าโคกเข้าประเทศจังได
ปีนี้
ฮะ
ปีนี้บ่
มันผ่านมาน่ะบางที่หาข่าวบางที่เขาใส่บาตรเอาเฉยๆ
คนติดหลายแล้วนี่
เข้ามาเถอะพอ
แม่นวัดมึงสงคอนครับ ที่ร้ายเนาะ
อืม
เอาเพิ่นมันจะผู้ต้องมาทางเข้าบ่ให้มีผู้ติดนะ
มันเขาเฮ็ดบัดนี้มันห้ามบ่ได้แล้วบัดนี้ไผก็อยากไป
อืม
ผู้ติดก็ อยากไปผู้นั้นก็อยากไปบ่ได้สอบบ่ได้สนหยังเลยมันย้านเขาย้านได้บัดเนาะ
อืม
ไผสิควบคุมอยู่ ก็เดอกกระเดี้ย เขาก็เลยตักบาตรเทน้ำจังซี้
ในเมืองมันระวังยาก บ่คือบ้านนอกเฮา
มันบัดพ่นคือสิบ่ได้จัดดอก งานบ่จัดเปิดซื่อๆยังคนวุ่นๆเนาะแม่
อืม
เปิดให้ไปกราบไปไหว้ซื่อยังคนวุ่นๆ มันไปจัดให้สำคนอยู่ติดอีกแล้ว อันนี้มันเป็นแบบงานวัดงานน้อยๆในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
มาเคเดอร์ก็แม่นในบ้านเขาเองบ่
คนบ่หลาย แม่น มันก็ลงไทย
เคเดอร์นะ
มีห้างอยู่สองห้าง ห้างขายห้างหนึ่ง เดี๋ยวไปมื้อแลงเราจะรีวิวให้เบิ่งว่ามีจักห้าง
ยังมีมื้อแลงอีกอยู่ บอกว่าน่ะบ่ไปนำมื้อแลง ยังมีมื้อแลง
อืมลูกสิอดได้หลาย
มื้อยังไปบ่
อื่นมื้อบุญ
บา อืม
อื่นยังค่อยนะ
หากไปมื้อแลงน่ะบ่ไปมื้ออื่นมื้ออื่นยังคนหลาย มีบุญ
แล้วสิอดได้
หาหมู่ก่อน หมู่บ่ไปมื้อแลงก็จังเหยาะลูก หมู่ไปแต่บ่อยู่
แรงมากบ่ออก นอกเฮือน มันก็บ่ฮู้ว่าไผไป
เอ้ยมันก็บ่รู้จักดอก
อืม
อืม ช็อตเด็ด เฮ้ยเอาแหนไก่เป็นคาเลยบ่น่ะ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแม่ป้อนก็บ่กิน ป้อนมื้อเช้าก็บ่กิน
ตา สังเกตตา
เอาลูกอะ เอากับข้าวลูก
อ่า
เอากินเองอะเอาข้าวนี่ กินเอง กินเองแล้ว เอ้า กินกับเขาลูก
อืมลองคิดดู
ถีบเลยเอาเขานะ
อืม
เอาอะไรหนึ่งอ่ะ เก่งเก่งเออ
อืมโอ้ยว่าจะ
เก่งเก่งอ่ะอ่ะเก่งอ่ะโอ้ย
โอ้ย เพิ่นหาย
อ่ะเก่งเก่งอ่ะลูกกินเก่งเก่งอ่ะ อ่ะก็จะบอกเก่งได้ก็จะอ่ะอ่ะลูก อ่ะไปปลาลงเบิ่งลูกเขาเนี่ย
เมื่อน้ำเก่งบ่เก่ง
อืมโอ้ยหมอ
เดี๋ยวใช่
สวย ผลิตน้ำหมูมือว่านแม่ป้อนแกงมาใหม่น้ำ
เอากินได้กระตุกอืม ยำมันใหญ่มากยำมันบ่เห็นมันจัก
ได้ยินเสียงอยู่ดอก
เหนียวจะมากินข้าวนำ
ได้ยินเสียงอยู่ดอกว่าเอากัน เดี๋ยวให้ลูกยายยา ป้าลูกป้า
ไปให้ลูก
หืม
เอาไปหาหน่อไม้เมื่อวานมันหนอมันใหญ่หนอหนึ่ง
อืม
มาแกงซุ่มกันเมื่อนี้ หน่อเดียว แกง
อืม
กินสามเฮือนสี่เฮือน แม่ป้อนกับน้ำแกงหน่อไม้เมื่อวานนั่นแหละ
อืม
กินจนขาวเบิด
อืม
น้องเอ๋ยน้องน้อง หมูแลนวุ่นๆ แล้วหมูซื้อกิน
ป้าดกองอยู่หลุมเลย
มีหยังลูก
เมื่อไหร่กับเพื่อนประดิษฐ์ซื้อไปป้อน
บ่ มีหยังมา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 จะหายนะ เออหาย ไปนั่งบดร้อยไปไว้ อืม
อันนี้เรากินดุแล้วแหละก็ กินกับข้าวบ่ค่อยแล้วพี่น้องเลย กินจีหลอกแล้วใช่ไหม
เฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้ เบิ่งสิบิเห็นเบิ่ง ตะไคร่
ของเพิ่นนั่น
เขา
เอาเลย
ลูกมันจะกินน้ำเนาะตะแตน
บอกว่าหมักกันได้
อืม
หมักแต่ปิ้งไก่
แม่เราจะบ่กินปิ้งไก่
แม่ก็ซื้อมาให้ลูกกินแต่ว่าปิ้งไก่ ลูกหมัก
ขาขึ้นแล้วไก่หน้า
ค่ะเว้ย
อ่าได้ทำไม
ขากระผูนะน่ะ ยังผูหนึ่งเนี่ย
ไก่อัน
แม่น้องไข่เหรอใจ เขาเรื่องอัน เนี่ยไก่ผูแบบ บ่แพ้
ไก่ยื่นจะโหล
ไปแดงขาแล้ว
เฮ้ยมันกิโล
ยื่นครับเลย
อืม มันไปเตะปงเลยบ่ พอแล้วอะไรมันกินหมดทันเลยเฮ้ย น้ำแพนมุมต้องเป็นมุมแหละ
โอเค จับปากปากปาก
น้องเดือนล่าพี่น้อง
กี่ตะแตน
กินนะ
ค่ะแล้วพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อค่ะสบายดี
สบายดี